ดูดวงชาวราศีมีน วิ่งไปให้ไกลบ้านมากที่สุดนะครับดวงนี้จะรวยนะครับไปยิ่งไกลยิ่งรวย ยิ่งมีอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านจัดหนักจัดเต็มมองการไกลถึงอนาคต ไปให้ไกลยิ่งจะประสบสำเร็จนะผมรับทรัพย์โดยโชค มันถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมันตกตำแหน่งความตึงเครียด รู้สึกอึดอัด รู้สึกจำแย่ รู้สึกตกต่ำเพียดิน ข้าพเจ้าแทบจะทนไม่ไหว กับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาคุณตกตำแหน่งไฮพิเทศ เป็นผู้บุญมีบุญกุศลวาสนามาจากสูงสวรรค์ชั้นฟ้า นะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรท่านอยู่ตรงไหนล่ะนะครับสังเกตกันเอาเองก็คือบ้านของท่านนั่นแหละนะครับผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างใครที่เจอลักษณะแบบนี้ให้หนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านพร้อมแล้วหรือยังอัศวินขี่ม้าถือดาบก็แปลว่าจิตใจที่ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินนะครับผมถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงแบบนี้ นะครับผมพร้อมที่จะหนีเจ้ากรรมนายเวรนะ ครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องตามติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาตินั้นเพราะฉะนั้นในโชคชะตาถ้าท่านเรื่องเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านก็ต้องหลีกหนีไปให้ไกล นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังเข้าทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ต้องมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแบบนี้สุขสมสมหวังดังใจหมายให้สังเกตในโชคชะตาว่าดวงชะตาของท่านต้องรีบเร่งอย่างด่วน อย่าไปข้องแวะหรือใครบางคนที่พยายามกลั่นแกล้งดูไม่ออกรู้หน้าไม่รู้ใจตบหัวแล้วลูบหลังพูดจาอ่อนหวานต่อหน้ารับหลังเล่นงานจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเดี๋ยวท่านจะได้พบกับแสงสว่างเห็นหนทางอยู่ข้างหน้าไม่ไกลหรอกเพราะว่าเห็นแสงสว่างทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่พักที่วะเราเรียกที่แวะพักใจ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาขับรถมาต้องมีที่แวะแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างมันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงบุญกุศลวาสนาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ลายป้ายสีตกตำแหน่งเดอะเวอร์ ส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาควรที่ต้องถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวท่านแล้ว ใครบางคนนะครับจะเข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูเหมือนดังพี่น้องที่มีเป็นมิตรสหายมาตั้งแต่ภพอดีตชาตินะครับผมส่งผลหนุนนำให้ท่านไปเก็บเกี่ยวผลผลิต นำพาซึ่งความประสบความสำเร็จนะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินใครบางคนจะนำพาซึ่งข่าวดี ส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านในครอบครัว นะครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นในโลกนี้มันโหดร้ายก็อยู่ให้เป็นแล้วกัน นะผมการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียบ่งบอกได้ว่าโชคชะตาต้องเอาจริงเอาจังไม่ใช่เรื่องล้อเล่นในชีวิตนี้ นะว่าชีวิตของท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอารมณ์สองเพศมันจะเกิดขึ้น นะผมคนสองเพศเก่งมากๆนะบอกไว้ก่อนนะสามารถอยู่ได้ทุกสถานการณ์ นะครับผมถ้าเพศเดียวอาจจะลักษณะที่เข้าไปอยู่กับหญิงมันเข้ากันไม่ได้ ถ้าไปอยู่กับชายเข้ากันไม่ได้แต่สองเพศอยู่กับหญิงก็ได้อยู่กับชายก็ได้รู้หมด นะผมนี่คือโชคชะตาต้องอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนายังตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรก็คือปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนั่นแหละ นะครับคอยเหยียบย่ำคอยตามถากถางคอยว่านู่นว่านี่นะผมเก่งเหลือเกินเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นนะครับหลบหลีกซ่อนเร้นกับปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองอย่าไปสนใจนะครับว่าใครจะเป็นยังไงใครจะว่าท่านยังไงนะครับผมท่านยิ่งโดนคนว่าเยอะนั่นแหละพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ม้าพยองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาจะรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบารมีวาสนาพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับอย่าไปสนใจกับคนประเภทพวกนั้นนะครับผมเพราะว่าดวงชะตาของท่านเหมือนกับโดนปิดกั้นอยู่แล้วนะครับผมนะครับปิดกั้นไว้หมดไปสิ้นอยู่แล้วมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น แทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีดดาบนะครับจัดหนักจัดเต็มเขาเรียกว่ามีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะเหยียบย่ำท่านได้จมดินรู้สึกตกต่ำย่ำแย่รู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินบอกได้เลยว่าตกตำแหน่ง2เหรียญท่านรู้สึกสับสนมันจริงเหรอ นะเพราะว่าเขาจะมาในลักษณะผู้ดีเขาจะมาในลักษณะเป็นคนดีลักษณะเป็นแม่พระนะผมนะแต่จริงแล้วในใจลึกๆเป็นปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเพราะนั้นอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย แล้วผมปัญหาต่างๆมันตกตำแหน่ง The Fool มีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเมื่อท่านได้ดี แต่จริงๆแล้วในใจดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะนั้นอยู่ให้เป็นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีก็ต้องมีเรื่องดีบ้าง คนเราไม่มีเรื่องดีเลยเหรอนะผมเพราะฉะนั้นการแบ่งผลประโยชน์แบ่งปันปันสรรปันส่วน อย่าแบ่งมั่วซั่ว เราผมแบ่งให้กับตัวเองคนเดียวคนในครอบครัวของท่านอย่าไปสนใจคนอื่น เพราะว่าคนคนอื่นจริงใจหรือเปล่านะครับ เงินมีนะครับเงินมาผ้าหลุด เงินไม่มี แยกทาง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย เงินทองจะหล่นลงมาจากฟ้าด้วยสติปัญญาของท่านเงินทองจะไหลมาเทมาสวรรค์โอนเงินมาให้แล้ว เมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผมสองถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาไขกระฉุดท่านไม่อยู่ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจิตใจอ่อนโยนจะมีใครบางคนนำพาถ้วยทองมาสู่ตัวท่าน ต้องเป็นคนดีด้วยนะ จิตใจดีด้วยนะ สังเกตให้ดี สังเกตยากมากนะครับ ด้วยเรื่องราวต่างๆ ตกตำแหน่งนมูลมนเสน่ห์มนต์จันทราใช้ให้เป็นนะครับ เมตตามหานิยมณหน้าทองใช้ให้เป็น ดึงออกมาให้เป็น ขอบารมีครูบาอาจารย์ให้เป็นนะไปเจิมให้เป็นนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น ถึงแม้จะโดนมีดปักตรงกลางใจและยังไง ข้าพเจ้าสนใจหรือเปล่าเป็นใครเขาเป็นใคร นะครับผมเขาเป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายของข้าพเจ้าหรือเปล่า ไม่ใช่เขาเป็นใครก็ไม่รู้ นะครับเขามาว่าเราเขาเป็นใครก็ไม่รู้ เราไม่สนใจ เพราะเราไม่เจ็บเพราะเขาเป็นใครไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นลูกหลานเหลนโหลนของท่านรู้ที่ท่านรักมากที่สุดเนี่ยว่าท่านมันจะจี๊ดตรงกลางหัวใจเจ็บนะคำเดียวน้ำตาร่วงไหลเลย เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในลักษณะจิตใจอ่อนโยนจงเข้าหา นะผมในลักษณะที่ฮึกเหิมทำอำนาจมีอำนาจบาดใหญ่อย่างนั้นต้องถอยหลัง เพราะฉะนั้นท่านจงหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าถ้าท่านเจอแบบนั้น นะผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดนะครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับไปไกลสุดขอบฟ้า ดวงชะตาของท่านพร้อมที่จะสู้แล้วหรือยังนะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ